เคมีสิ่งแวดล้อม เรื่องมลพิษทางอากาศ Air Pollution มลพิษทางอากาศคืออะไร มลพิษทางอากาศคือ การเกิดฝุ่นละออง โมเลกุลชีวภาพ หรือวัตถุอันตรายชนิดอื่น ๆ ในชั้นบรรยากาศของโลก มลพิษทางอากาศนี้เป็นสาเหตุหนึ่งของโรคที่เกิดขึ้นกับคนเราได้เช่นกัน และมลพิษทางอากาศทำลายสิ่งมีชีวิตอื่น ๆ เช่น สัตว์ พืชพันธุ์ สิ่งแวดล้อมทางธรรมชาติ หรือสิ่งแวดล้อมสรรสร้าง ชั้นบรรยากาศเป็นระบบแก๊สธรรมชาติที่ซับซ้อนที่จำเป็นต่อสิ่งมีชีวิตบนโลก การลดลงของโอโซนในชั้นสตราโตสเฟียร์ เนื่องจากมลพิษทางอากาศ ถือว่าเป็นภัยคุกคามต่อสุขภาพของมนุษย์ รวมถึงระบบนิเวศของโลกอีกด้วย มลพิษทางอากาศอาจเกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เช่น ฝุ่นละอองจากลมพายุภูเขาไฟระเบิด แผ่นดินไหว ไฟไหม้ป่า ก๊าซธรรมชาติ และกรณีที่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ เช่น มลพิษจากท่อไอเสียของรถยนต์ จากโรงงานอุตสาหกรรม จากกระบวนการผลิตด้านเกษตรกร การระเหยของก๊าซบางชนิด ซึ่งเกิดจากขยะมูลฝอยและของเสีย เป็นต้น ประเภทของมลพิษทางอากาศ สารมลพิษในอากาศสามารถแบ่งออกเป็นสองประเภทดังนี้ หนึ่ง อนุภาคมลสาร อนุภาคมลสารหมายถึง อนุภาคของสารที่ปนอยู่ในอากาศในสภาพของแข็งหรือของเหลว ณ อุณหภูมิและความดันปกติ ยกเว้นไอน้ำในอากาศ อนุภาคเหล่านี้อาจมีตั้งแต่ สองร้อย ไมครอน ลงไปจนถึง ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอน ล่องลอยในอากาศได้เป็นเวลานานๆ จนกว่าจะมีการรวมตัวกับอนุภาคอื่นๆ มีขนาดโตขึ้นและตกลงไปยังพื้นดิน ได้แก่ หนึ่งจุดหนึ่ง ควัน เป็นอนุภาคขนาดเล็ก เกิดจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของสารที่มีคาร์บอนเป็นองค์ประกอบ เช่น น้ำมันเชื้อเพลิง ถ่านหิน ไม้ฟืน องค์ประกอบของควันได้แก่ ถ่าน ขี้เถ้า และทาร์ สารจำพวกขี้เถ้าและถ่านจะทำให้ควันมีสีดำ ควันสีขาวจะเกิดจากการระเหยของน้ำมันก่อนการเผาไหม้ อาจมีไอน้ำระเหยปนอยู่ด้วยในควันที่ถูกปล่อยจากท่อไอเสีย อาจมีก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ คาร์บอนมอนอกไซด์ หรือก๊าซอื่นๆ ขึ้นอยู่กับชนิดของเชื้อเพลิงเป็นต้น หนึ่งจุดสอง ละออง ละอองเป็นอนุภาคของแข็งหรือของเหลวที่ฟุ้งกระจายในอากาศ และลอยในอากาศได้เป็นเวลานานๆ เช่น ละอองน้ำ หมอก ควัน เป็นต้น หนึ่งจุดสาม ฝุ่น เป็นอนุภาคของแข็งตั้งแต่ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สองร้อย ไมครอน อาจลอยในอากาศได้ครู่หนึ่ง ขึ้นกับขนาดของฝุ่น ฝุ่นที่มีขนาดเล็กฟุ้งกระจายและลอยอยู่ในอากาศได้นานกว่าขนาดโต สอง แก๊สพิษ นอกจากอนุภาคมลสารที่อยู่ในอากาศ แล้วยังมีก๊าซบางชนิดและสารบางชนิดที่เป็นมลพิษในอากาศได้แก่ สองจุดหนึ่ง คาร์บอนมอนอกไซด์ เป็นก๊าซที่ไม่มีสี ไม่มีกลิ่น ไม่มีรส จัดเป็นก๊าซพิษ เนื่องจากการเผาไหม้ที่ไม่สมบูรณ์ของสารประกอบคาร์บอน เป็นก๊าซที่ทำให้อากาศเสีย พบมากในเมืองใหญ่ๆ การจราจรคับคั่ง และเขตโรงงานอุตสาหกรรมคาร์บอนมอนอกไซด์ ไม่ปรากฏเป็นพิษต่อพืช หรือทำความเสียหายต่อสิ่งก่อสร้าง แต่เป็นพิษต่อมนุษย์และสัตว์อย่างมาก ทำให้เกิดอาการวิงเวียน หน้ามืด ตาลาย สายตาพร่า เป็นลม หายใจแรงกว่าปกติ ซัลเฟอร์ไดออกไซด์ เป็นก๊าซที่ไม่มีสี มีกลิ่นกรด ส่วนใหญ่จะเกิดจากกิจกรรมของมนุษย์ โดยมากเกิดจากการเผาไหม้เชื้อเพลิง เช่น น้ำมันและถ่านหิน ซึ่งมีซัลเฟอร์เป็นองค์ประกอบ แหล่งปล่อยซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่สำคัญคือ โรงงานอุตสาหกรรม โรงงานไฟฟ้าที่ใช้ถ่านหิน หรือน้ำมันเตาที่เป็นเชื้อเพลิง
ข่าวเกี่ยวกับมลพิษทางอากาศ ข่าวในประเทศไทย ไฟไหม้บ่อขยะ ไฟไหม้บ่อขยะส่งผลให้เกิดปริมาตรควันและก๊าซพิษจำนวนมากลอยปะปนอยู่ในชั้นบรรยากาศ อาจก่อให้เกิดอันตรายต่อสุขภาพของประชาชน
กองขยะมูลฝอยหรือบ่อฝังกลบหลายแห่งซึ่งมีขยะกองสะสมเป็นจำนวนมาก เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้หากไม่มีการควบคุมหรือดำเนินการที่เหมาะสม ด้วยสามสาเหตุหลัก คือการเผาเพื่อลดปริมาณขยะ หรือเผาพลาสติกเพื่อนำโลหะที่มีค่าไปจำหน่าย เช่นการเผาสายไฟเพื่อเอาทองแดง การทำปฏิกิริยาของสารเคมีและก๊าซ ซึ่งบางประเภทสามารถเกิดการลุกไหม้เองได้ เช่นผงเรซินโมโนเมอร์ และการปฏิบัติหน้าที่ของผู้ปฏิบัติงาน โดยเฉพาะในฤดูแล้ง อากาศแห้งและอุณหภูมิสูง นายสุเมธาวิเชียรเพชร ผู้อำนวยการสำนักจัดการกากของเสียและสารอันตรายเปิดเผยถึงผลกระทบของการเกิดไฟไหม้บ่อขยะ เมื่อมีไฟไหม้จะเกิดควันและก๊าซพิษ แต่จะเกิดอันตรายกับประชาชนหรือไม่ขึ้นอยู่กับความเข้มข้นของก๊าซและระยะเวลาที่ได้รับ
ข่าวในต่างประเทศ อินเดียเผชิญหน้าวิกฤตมลพิษทางอากาศอย่างหนัก ค่าดัชนีคุณภาพของอากาศมีค่าสูงขึ้นในระดับที่เลวร้ายและเป็นอันตรายต่อสุขภาพ จึงมีการงดทำกิจกรรมต่างๆภายนอกอาคาร
อินเดียนะครับเผชิญสภาพอากาศที่มีค่าฝุ่นขนาดเล็กเกินค่ามาตรฐานนะครับระดับที่มีการตั้งไว้ทีนี้เนี่ยก็ส่งผลกระทบจำนวนมากนะครับเพราะว่าในช่วงของฤดูหนาวของทุกปีเนี่ยนะครับของทางฝากฝั่งอินเดีย พี เอ็ม สองจุดห้า จะเยอะหน่อยนะครับเพราะว่ามีการเผาวัชพืชด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ซึ่งเรื่องนี้เนี่ยทางอินเดียเองก็พยายามที่จะเข้าไปแก้ไขปัญหาอย่างเร่งด่วนนะครับโดยกรุงนิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียเผชิญหน้ากับคุณภาพอากาศมลพิษที่มีค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กกว่า สองจุดห้า ไมครอนอยู่ในระดับสูงกว่าค่ามาตรฐานความปลอดภัยที่องค์การอนามัยโลกกำหนดไว้โดยหลายพื้นที่ในเมืองหลวงมีคุณภาพอากาศทำสถิติเลวร้ายพุ่งเกือบสูงกว่าประมาณ สี่ร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรซึ่งถูกจัดอยู่ในระดับรุนแรงจนรัฐบาลในกรุงนิวเดลีต้องสั่งปิดโรงเรียนและมหาวิทยาลัยอย่างไม่มีกำหนดท่ามกลางมลพิษทางอากาศเลวร้ายลงเรื่อยๆนะครับ นอกจากนอกจากนี้เนี่ยยังสั่งห้ามงานก่อสร้างยกเว้นโครงการด้านการขนส่งและที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันประเทศซึ่งฝุ่นละอองเหล่านี้เนี่ยปกคลุมกรุงนิวเดลีมาตั้งแต่เทศกาลทิวารีหรือว่าทีปาวรีนะครับเทศกาลแสงแห่งแสงไฟประจำปีตั้งแต่ช่วงของต้นเดือนพฤศจิกายน โดยกรุงนิวเดลีเป็นเมืองหลวงที่เกิดปัญหามลพิษทางอากาศที่เลวร้ายที่สุดในโลกนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงฤดูหนาวสภาพอากาศจะเลวร้ายนานหลายเดือนด้วยกันนะครับเนื่องมาจากเกษตรกรก็พากันเผาวัชพืชแล้วก็จุดดอกไม้ไฟในระหว่างเทศกาลทิวารี โดยปีนี้อินเดียต้องเผชิญกับปัญหามลภาวะทางอากาศอย่างรุนแรงนะครับทำให้ศาลสูงของอินเดียก็ประกาศคำเตือน ทั้งสั่งให้รัฐบาลของรัฐเองแล้วก็รัฐบาลกลางใช้มาตรการเร่งด่วนแล้วก็ฉุกเฉินเพื่อแก้ไขปัญหาขณะที่ทางคณะกรรมการบริหารจัดการคุณภาพอากาศของกรุงนิวเดลีก็มีมาตรการต่างๆเข้ามาแก้ไขรวมถึงห้ามรถบรรทุกเข้าเมืองหลวงนะครับยกเว้นรถบรรทุกสินค้าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับ
วิธีแก้ปัญหามลพิษทางอากาศ ควบคุมเทคโนโลยีการใช้และการแปรรูปให้มีประสิทธิภาพสูงสุด โดยให้เกิดของเสียและมวลสารน้อยที่สุด ไม่ใส่มวลสารเข้าสู่กระบวนการใช้และการแปรรูป แต่ถ้าจำเป็นต้องควบคุมปริมาณที่ใช้ให้อยู่กว่าเกณฑ์มาตรฐาน ควรควบคุมปริมาณการใช้ทรัพยากรให้พอเหมาะพอดี โดยส่วนที่เหลือจะต้องทำหน้าที่ได้เท่ากับปริมาณที่มีตามปกติ เมื่อใดก็ตามที่มีการใช้ทรัพยากรอย่างหนึ่งแล้วส่งผลกระทบกับอีกทรัพยากรหนึ่ง ต้องไม่ทำให้ของเสียหรือมวลสารมีพิษต่อทรัพยากรนั้นๆ เช่น ผลิตกระแสไฟฟ้าด้วยถ่านหินลิกไนต์ แต่ต้องไม่ให้เกิดก๊าซซัลเฟอร์ไดออกไซด์ที่มีค่าเกินมาตรฐาน ใช้มาตรการทางกฎหมายเพื่อป้องกัน พร้อมทั้งระบุโทษให้ประจักษ์ชัดเจนตามความรุนแรงของการกระทำ แนวทางแก้ไขมลพิษทางอากาศ สนับสนุนการใช้เทคโนโลยีการเกษตร โดยนำวัสดุเหลือใช้จากภาคการเกษตรมาใช้เป็นพลังงาน ปรับปรุงระบบการกำจัดขยะมูลฝอยชุมชนให้มีการบริหารจัดการแบบครบวงจรถูกหลักวิชาการ ป้องกันการเกิดไฟป่า ตรวจติดตามปฏิบัติการดับไฟป่า และฟื้นฟูสภาพหลังเกิดไฟป่า ส่งเสริมการใช้พลังงานหมุนเวียนที่มาจากธรรมชาติ เช่น พลังงานแสงอาทิตย์ เพื่อลดภาวะมลพิษทางอากาศจากการเผาไหม้เชื้อเพลิงประเภทถ่านหิน ลดการใช้อุปกรณ์เครื่องใช้ที่มีสารประกอบของสารที่ทำให้เกิดภาวะเรือนกระจก เช่น ซี เอฟ ซี สนับสนุนให้มีการใช้ระบบการขนส่งที่มีมลพิษน้อย และส่งเสริมการใช้ระบบขนส่งมวลชน รณรงค์และประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนเข้าใจอันตรายที่เกิดจากภาวะมลพิษทางอากาศ และมีส่วนร่วมในการป้องกันแก้ไขมิให้เกิดภาวะมลพิษทางอากาศ ปรับปรุงกฎหมาย เพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติตามและการใช้บังคับกฎหมายด้านการจัดการภาวะมลพิษทางอากาศ